สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ครัวแล้วแต่ คิง Channel ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาชิม หมึกช็อตครับกับหมึกซาซิมิ โดยไต่ก้อยชะอำ ไปชมกันเลยครับ นี่นะครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาลองหมึกช็อตกันครับ
ป๊า โอ้ กินเอง
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ หมึกสดๆครับ
หนูจะนี้
ส่วนนี้เป็นหมึกซาซิมินะครับ มีตัวละ สองร้อยกับสองร้อยห้าสิบครับ ส่วนหมึกช็อตที่ผมกินไปเมื่อกี้ตัวละเท่าไหร่นะพี่
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทครับ ใครมาเที่ยวทะเลครับ เชิญแวะมาได้เลย ร้านหมึกซาซิมิหมึกช็อตครับ ไต่ก้อยชะอำ นี่นะครับ มาทำงานให้เหมือนมาเที่ยวครับทริปนี้
คิดไป สามร้อยคิดไปสองร้อยแปดสิบ
แป๊บนึง อะไรนะคะ
ซาชิมิค่ะ
โอเคค่ะ
มีซอสและหมึกซาชิมิอันนี้
นะครับ เรามาชิม หมึกซาซิมิ ของไต่ก้อยชะอำนะครับ มีน้ำจิ้มมาให้นะครับ เมื่อกี้กินที่ร้านไปแล้วครับหมึกช็อต รอบนี้เรามาหมึกซาซิมิอ๋อเก็บเก็บ น้ำจิ้มซีฟู้ดกับ โชยุนะครับ อันนี้ครับ วาซาบูด วาซาบิ แกะไงอ่ะ นี่เลย มาชิมกันครับ เล่นหางกันเลยครับ ชวนหางเลย
มามามาใส่วาซาบิไปด้วยเหรอ
อืม
ป๊าป๊าจะ
นี่ครับ
เออป๊าป๊าเออ
กึด ๆ เลย
เป็นไงไหมล่ะ
อืมอร่อยมากครับ
กินแครอทหน่อยได้ไหม
สักชิ้นครับสักชิ้น โอ้ไม่ขาดครับ
ได้ค่ะ หนูกินได้เลย
ขออนุญาตใช้มือครับล้างแล้วครับล้างแล้วมือ จิ้มจิ้มซีฟู้ดกับวาซาบิครับ วาซาบ
อันนี้อะไรอ่ะ ปั๊บ
มาชิมกันได้ครับหมึกซาซิมิหมึกช็อต ไตก้อยชะอำ แถวเลียบหาดชะอำนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ